ไม่
มันมันไม่ใช่อ่ะพี่แพรมันยังแปลกๆอ่ะ
มันต้องทำไงอะ
นี่นี่พี่แพรมานี่นี่นี่
อะไรอะไร
คือว่าวันนี้เนี่ยนะแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะเป็นผู้หญิงแล้วเขาเคยถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยคนนี้เนี่ยนะเลิศมากเขาจะสอนท่าโพสให้พี่แพรได้เดี๋ยวเต้ยไปรับเขาก่อน
อือฮึ โอเคเต้ยให้ไว
สวัสดีค่ะพี่แอร์
สวัสดีค่ะ
พี่แอร์เนี่ยเคยถ่ายแบบชุดว่ายน้ำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้เน
ว้าว
่ หุ่นดีมากอ่ะ
จะบอกว่าตอนนั้นนะที่จริงอ้วนมากต้องถามเจ๊แพรกินเยอะมากๆแล้วก็มีเวลาสองอาทิตย์ในการลดแล้วลดไม่ทันจริงๆ
อืม ค่ะ
เต้ยรู้เปล่าว่าแอร์เนี่ยเป็นคนกินเก่งมากแล้วก็ชอบกินขนมหวานมากเคยไปกินไอศครีมบุฟเฟ่กับเพื่อนครึ่งชั่วโมงให้ทายว่ากินไปกี่ลูก
ทำไมคะ ค่ะ อืม ชั่วโมงสิบลูก
มากกว่านั้น
เฮ้ย
แอร์กี่ลูก
สามสิบสามลูกค่ะ
เฮ้ยลูกหนึ่งเนี่ยใช้เวลาแบบไม่ถึงนาทีอะทำได้ไงอะ
แต่ว่ากินเยอะขนาดนี้เนี่ยกินยังไงก็ไม่อ้วนแสดงว่าแอร์เนี่ยต้องมีเคล็ดลับใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าสมมติว่างๆเนี่ยแอร์ก็จะรู้แล้วว่าปัญหาของแอร์เนี่ยก็คือเป็นคนที่ตัวช่วงบนค่อนข้างที่จะแบบใหญ่แอร์ก็เลยเหมือนหาเวลาว่างเข้าฟิตเนสในการที่จะยกดัมเบลเพื่อกระชับสัดส่วนบางส่วน
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสาวๆเตรียมดัมเบลไว้ให้พร้อมเลยนะคะแล้วก็ตามพี่แอร์เนี่ยไปดูเทคนิคการยกดัมเบลเพื่อช่วยกระชับต้นแขนกันเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะเราต้องเลือกดัมเบลที่มีขนาดพอเหมาะกับมือนะคะผู้หญิงอย่างเราต้องยกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะคะสำหรับท่าแรกนะคะให้นั่งตรงขอบเก้าอี้ค่ะถือเวทที่มีขนาดพอดีมือนะคะแล้วโน้มตัวเข้ามาข้างหน้าเล็กน้อยค่ะใช้มือซ้ายยันเข่าเพื่อพยุงตัวส่วนศอกขวายึดไว้กับเข่าขวาด้านในค่ะยกเวทเข้าหาไหล่ทำซับประมาณ ยี่สิบ ครั้งสลับกันทั้งสองข้างนะคะสำหรับท่านี้นะคะจะช่วยให้ต้นแขนด้านในของเรากระชับขึ้นค่ะท่าที่สองนะคะเป็นการบริหารต้นแขนด้านนอกค่ะ เริ่มจากยืนแยกเท้าออกนะคะงอเข่าเล็กน้อยค่ะมือถือดัมเบลยกขึ้นเหนือศีรษะงอข้อศอกและส่งดัมเบลไปด้านหลังจรดต้นคอค่ะแล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้นทำซ้ำข้างละสามสิบครั้งค่ะ
โหไม่ยากเลยนะคะสาวๆทุกคนเนี่ยก็ทำตามได้ง่ายๆมากๆนะคะทำแล้วเนี่ยต้นแขนกระชับด้วยสวยแบบพี่แอนแน่นอน
อืม ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมหาเครื่องดื่มที่มี แอล คาร์นิทีนที่ช่วยเร่งการเผาผลาญมาดื่มควบคู่กันไปด้วยนะคะเราจะได้มีหุ่นสวยดูดีสมกับเป็นหนุ่มสาวยุคใหม่กันไงคะ และวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณแอร์มากเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับสาวๆ Sisterday วันนี้ค่ะเราก็มีเสื้อยืดเก๋ๆนะคะจาก Sisterday มอบให้และที่สำคัญมีนี่ด้วย Gift Set Coffee ยี่สิบเอ็ดนะคะจาก Nature Gift มอบให้กับแอร์ด้วยค่ะ
ได้เคล็ดลับหุ่นสวยมั่นใจไปแล้วนะคะถ้าอยากได้แอปถ่ายรูปเจ๋งๆเนี่ยที่ถ่ายออกมาแล้วสวยเก๋ดูดีจนหนุ่มๆเนี่ยต้องตะลึงนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
สนับสนุนโดยยุคนี้มีเยอะ Coffee ยี่สิบเอ็ด อีกระดับของการดูแลจาก Nature Gift